เพลงสุดท้ายครับ Last Music นะ This is last music ไอเนี่ยเพลงสุดท้าย Last song last song Last song ขอบคุณแฟนเพลงครับ Thank you love you ไม่ไหวนะ เผื่อจะมีแมวมองมาเห็น เอาเราไปฮอลลีวูด I speak English a little bit little more นะ Snake snake fish fish หรือภาษาไทยเรียกว่างูงูปลาปลา เริ่มอายแล้วแม่ เริ่มอายแล้ว นิ่งนิ่ง This is a นิ่งนะ ขอกราบขอบคุณ ที่ได้รับไออุ่น การุณจากแฟนเพลง ผมแสนชื่นใจ หายวังเวง เมื่อแฟนเพลงให้กำลัง ใจ น้ำใจ ไมตรี จากแฟนเพลงทุกที่ ปราณี หลั่งไหล ผมขอ ฝาก ไรอันไว้โปรดเป็นแรงใจอย่างนี้เรื่อยไป ขอ อยู่ คู่แฟนเพลง ไม่เคยคิดว่าเก่ง หรือดังกว่าใครใคร เพราะผู้ฟังเท่านั้นยิ่งใหญ่ ช่วยเป็นแรงใจให้ผมดัง มา เท วา สถิตฟ้าฟ้า ยิ่งใหญ่ คุ้มภั ดังเถิดนา ขอจงเชื่อใจ ไว้เถิดว่าตราบชั่วชีวา ไม่ลืมแฟน ขออยู่ คู่แฟนเพลง ไม่เคยคิดว่าเก่ง หรือดังกว่าใครใคร เรา ผู้ฟังเท่านั้นยิ่งใหญ่ที่เป็นแรงใจให้ผมดัง มา ของ เท วา สถิตฟ้าฟ้ายิ่งใหญ่เป็นไปดังเถิดนา ขอ จงเชื่อใจ ไว้เถิดว่า ตราบชั่วชีวา ไม่ลืม แฟน เพลง ขอบคุณครับ Thank you very much.
ขอเสียงปรบมือดังนะคะให้กับไรอัลค่ะ เดี๋ยวในช่วงนี้นะคะจะทำการถ่ายภาพสักเล็กน้อยนะคะร่วมกับแฟนคลับนะคะ
ครับ
เดี๋ยวเราจะถ่ายลงไปด้านล่างเวทีค่ะ เพราะฉะนั้นทุกคนตั้งท่าถือป้ายไฟไว้ได้เลยนะคะ
ครับ
โอเค
มีนี่ด้วยเหรอ
สักครู่หนึ่ง ค่ะ
Take a photo. มาครับ
กล้องหลักอยู่ด้านบนนะคะ ทุกคนมองกล้องสีดำนะคะ ชูป้ายไฟขึ้นมาได้เลย
พร้อมไหมจ๊ะ Are you ready? ว่า ไม่เอาไม่เอาเราต้องนับภาษาสากลแม่ One two three. Again please. One two three.
มา一二三อะไรนะ มาเจ๊กหนอซาสี่ หนึ่งสองสาม โอเคครับ
เรียบร้อยไหมคะขอเสียงปรบมือดังอีกหนึ่งรอบให้กับไรอัลกาจบัณฑิตค่ะ โอ้โหสุดยอดนะคะเดี๋ยวน้องไรอัลอยู่กับเราบนเวทีอีกสักครู่หนึ่งเนาะเราจะมีการพูดคุยสักเล็กน้อยนะคะโอเคถามคำเดียวเลยค่ะมีความสุขไหมคะ
ครับผม
โอ้โห วันนี้ชื่นใจแทนน้องไรอัลมากๆเลยขออนุญาตเรียกน้องไรอัลนะคะ
ครับ
รู้แล้วค่ะว่าทำไมวันนี้นะคะแม่ยก
พี่ให้มันอยู่ใกล้กันสิ
ได้ได้ให้อยู่ใกล้ๆด้วยนะคะแหม รู้แล้วว่าทำไมแม่ยกพ่อยกถึงหลงไหลขนาดนี้นะคะทั้งหล่อทั้งเสียงเพราะทั้งน่าเอ็นดูทั้งน่ารักทั้งขี้อ้อนอะไรคะ อะไรนะคะ งกด้วยเหรอคะ
Thank you.
นี่ thank you เห็นไหมนี่ ต่างชาติยังให้ทิปอะค่ะเอาคิดดูแล้วกัน
Your father mother อยู่ไหนอ่ะ
Father กับ mother อยู่ไหน อยู่นู่น
โอเค Thank you ตัวมาหล่อ
ใช่นะคะโอ้โห เห็นไหมต่างชาติยังให้ทิปเลยดูสิว่าน่ารักขนาดนี้โอ้โหอยู่ใกล้ก็หลงไหลเหลือเกินค่ะโดนตกแล้วนะคะคุณแม่คะ <laughs> โอเคเดี๋ยวเรามาพูดคุยกับน้องไรอัลสักเล็กน้อยเนาะให้แนะนำตัวอีกหนึ่งรอบเพราะเห็นว่าวันนี้เนี่ยกล้องเยอะเหลือเกินแนะนำให้กับแฟนคลับนะคะแล้วก็ทักทายแฟนคลับอีกหนึ่งรอบเชิญเลยค่ะ
ครับผม สวัสดีทุกท่านนะครับผมไรอัลกาจบัณฑิตครับหรือว่าไรอัลไม่หมดหนี้นะครับแล้วก็ Hello everyone I'm Ryan
เตรียมตัวมาอย่างดีเตรียมตัวมาอย่างดีนะคะ อะไรไรอัลเขาบอกไรอัล
คุณแม่เก็บลิ้นดีๆหน่อย
โอเคนะคะวันนี้นะคะโอ้เรียกได้ว่ามีหลายๆท่านมาจากหลายพื้นที่เนาะเอาเป็นว่าเดี๋ยวให้น้องไรอัลเนี่ยเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องนะคะที่อยู่ที่นี่แล้วก็อยู่ทางบ้านด้วยมาเที่ยวที่งานเทศกาลเที่ยวงานวัดของเราแล้วกันที่ศูนย์การค้าเทอร์มินอล21พัทยาสักนิดหนึ่งค่ะ
ครับผม เชิญชวนนะครับทุกท่านเลยนะครับที่อยู่ที่นี่หรือว่าทางบ้านทางไลฟ์สดด้วยนะครับมาเที่ยวที่เทอร์มินอล21พัทยานะครับงานเทศกาลเที่ยวงานวัดนะครับวันนี้ถึงวันที่6ธันวาคมเลย
ใช่แล้ว
ใช่ครับมาเดินเที่ยวกันนะครับผมมีของอร่อยเพียบนะครับแล้วก็บรรยากาศย้อนยุคเหมือนงานวัดเลยนะครับฝากไว้ด้วยนะครับผม
ขอบคุณค่ะ สุดท้ายแล้วให้น้องไรอัลฝากผลงานสักนิดนึงว่าสามารถไปติดตามได้ช่องทางไหนบ้างหรือว่ามีผลงานเร็วนี้จะมีอะไรกันบ้างเชิญเลยค่ะ
ครับผมตอนนี้ทุกวันก็จันทร์ถึงพฤหัสครับไม่หมดหนี้นะครับ6 โมงเย็นนะครับเป็นต้นไปแล้วก็ส่วนคนถามเรื่องของละครน่าจะปีหน้าเลยนะครับแล้วก็ช่องทางติดต่อเนี่ยทาง IG Instagram เนี่ยก็จะเป็น RYAN 7 ตัว _kj ครับผมแล้วก็ Facebook ก็จะเป็นกาจบัณฑิตจำปาศิลป์ภาษาไทยได้เลยครับ ทุกๆแพลตฟอร์มก็จะมีติ๊กถูกไว้อยู่นะครับอันนั้นของแท้นะครับฝากไว้ด้วยครับ
โอเคฝากไว้ด้วยนะคะ สามารถไปติดตามน้องไรอันได้นะคะสำหรับท่านไหนที่เพิ่งโดนตกวันนี้เหมือนดิฉันก็ไปติดตามได้หลากหลายช่องทางอะไรคะ ด้านนู้นโอเค เอาคุณแม่บ๊ายบายรักด้วยรักด้วยนะคะสาวๆนะคะอ่ะโอเคขอเสียงปรบมือดังอีกหนึ่งรอบให้กับน้องไรอันค่ะขอบคุณค่ะ
สาวๆ ขอบคุณครับเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับผม See you again.
บ๊ายบายเดี๋ยวเรียนเชิญไรอันพักผ่อนด้านหลังเวทีได้เลยค่ะขอบคุณค่ะโอเคค่ะทุกท่านค่ะความสนุกของเราโอ้โหวันนี้สุดเหวี่ยงเหลือเกินนะคะเรียกได้ว่า